ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ยูฟ่าหนึ่งหกแปด ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ แอท เอ็ม เอ็ม สี่ สี่ แล้วมาสนุกด้วยกันที่ยูฟ่าหนึ่งหกแปด
สวัสดีครับลุงจ่มสี่สามสามมาวิเคราะห์บอลให้ฟังแล้วพบกันทุกวันเวลาบ่ายสองก่อนอื่นเลยขอขอบคุณ ไลน์ เอส ไอ เอ็ม เอ็ม ซี ซี และกลุ่ม Facebook Live ดูบอลสดดูบอลฟรีทีเด็ดบอลบ้าดูบอลขับเข้ากลุ่มฟรีครับมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีไทยสเต็ปสามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยแจกทุกวันเลยครับส่วนของลุงจ่มเองก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยครับเรามาดูบันทึกกรรมลุงจ่มกันหน่อยครับทีเด็ดเมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง เมื่อคืนบวกนิดๆนะครับดีกว่าไม่บวกคู่แรกคู่หลักของเราชัยนาโจแอนลุ้นแชมป์ยังไงครับแพ้คาบ้านให้กับทีมท้ายตารางสองประตูต่อสามครับคู่นี้สลับเต็งตายครับส่วนสกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า สูงปี๊ดผ่าน คู่ต่อมาครับเซเวตเสมอกับเรนเจอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้สลับเต็งกินครึ่งส่วนสกอร์สูง สองจุดห้า ตายแล้วก็คู่สุดท้ายครับมักเซ่ชนะสองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็ต้องไปต่อเวลาแล้วก็ยิงจุดโทษมักเซ่แพ้จุดโทษตกรอบไปนะครับคู่นี้สลับเต็งเจ้าแล้วก็สกอร์สูง สองจุดห้า ผ่านทำให้ผลประกอบการของเมื่อคืนครับบวก หนึ่งพัน บาทแล้วก็ผลประกอบการรวมอยู่ที่บวก แปดพัน บาท คืนนี้ครับวันพุธบอลน้อยแต่มีรายการใหญ่สองอันครับคือยูฟ่าซุปเปอร์คัพกับบอลโลกหญิงครับรอบรองชนะเลิศเรียกได้ว่าน้อยแต่ยิ่งใหญ่นะครับซึ่งถ้ายังหาช่องทางดูกันอยู่ลุงจ่มแนะนำไปดูไปลุ้นกันได้ที่ดูบอล หนึ่งหกแปด เอช ดี ดอท คอม ครับทุกลีกทุกถ้วยทั่วโลกชัดเร็วแรงที่ดูบอล หนึ่งหกแปด เอช ดี ดอท คอม กดติดตามกันใน YouTube รวมถึงช่องสำรองด้วยลุงจ่มลงลิงก์ไว้ให้หมดแล้วจัดให้จบครบวงจรที่นี่ที่เดียวสำหรับวันนี้ถล่มให้เว็บล่มกับลุงจ่มสี่สามสามถ้าพร้อมแล้วลุยครับทัศนวิจารณ์ประจำวันพุธที่ สิบหก สิงหาครับคู่แรกครับไปกันที่ยูฟ่าซุปเปอร์คัพเป็นการเจอกันระหว่างแมนซิตี้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะเจอกับเซบีย่าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกครับคู่นี้เตะกันเวลาตีสองครับที่สนามกลาง ภาพรวมแล้วก็ความพร้อมของทั้งสองทีมครับแมนซิตี้นะครับจากพรีเมียร์ลีกพรีเมียร์ลีกแข่งมาแล้วหนึ่งนัดแมนซิตี้เก็บชัยชนะนัดแรกได้นะครับเก็บได้สามแต้มปัจจุบันอันดับที่สามส่วนเซบีย่าครับก็เกมลาลิก้าเปิดฤดูกาลแล้วเช่นกันเซบีย่าเปิดหัวไม่สวยนะครับเก็บแต้มไม่ได้แพ้ไปนะครับปัจจุบันไม่มีแต้มอันดับที่สิบห้าเกมนัดล่าสุดของแมนซิตี้ครับก็บุกไปชนะเบอร์ลี่ศูนย์ประตูต่อสาม สิบเกมล่าสุดชนะหกเสมอสองแพ้สองชนะออสอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงมีห้าจากสิบเกมส่วนทีมเยือนเซบีย่าเปิดบ้านแพ้บาเลนเซียไปหนึ่งประตูต่อสองครับสิบเกมล่าสุดชนะสามเสมอสามแพ้สี่ชนะออสอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงมีห้าจากสิบเกมการเจอกันครับการเจอกันครั้งล่าสุดเป็นการเจอกันที่บ้านของแมนซิตี้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแมนซิตี้ชนะเซบีย่าไปสามประตูต่อหนึ่งคู่นี้สี่ครั้งล่าสุดที่เจอกันแมนซิตี้ชนะทั้งสี่ครั้งเลยนะครับ ผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนครับแมนซิตี้มีมิดฟิลด์นะครับเควินเดบรอยตัวสำคัญครับเจ็บนะครับน่าปวดหัวเลยแล้วก็กองหลังสองตัวครับจอห์นสโตนกับลูเบนดีอาร์ครับตัวสำคัญด้วยนะครับลงไม่ได้ส่วนเซบีย่าครับมีกองหลังเจ็บเช่นกันสองตัวนะครับมาเกานะครับกับตันกายนิลานซูนะครับที่ลงไม่ได้ครับนัดต่อไปของทั้งคู่ครับแมนซิตี้จะได้พักสามวันก่อนที่จะเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลทีมฟอร์มแรงครับส่วนเซบีย่าจะได้พักห้าวันก่อนที่จะไปเยือนอาราเบสอาราเบสปัจจุบันอันดับที่สิบหกนะครับนัดแรกแพ้มาเหมือนกันสำหรับอาราเบส สถิติเตต้าราคากระชากใจครับโดยเฉลี่ยแล้วการทำประตูนะครับระหว่างคู่นี้เนี่ยที่พบกันแมนซิตี้กับเซบีย่าครับคือ สามจุดเจ็ดห้า ประตูครับแล้วก็เซบีย่าเนี่ยไม่ชนะในสี่เกมหลังสุดที่พบกับแมนซิตี้ครับเซบีย่ายิงอย่างน้อยหนึ่งประตูในสิบสามนัดติดต่อกันฟอร์มไม่ดีแต่ยังยิงนะครับส่วนแมนซิตี้เนี่ยยิงอย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับเจ็ดนัดติดต่อกันแล้วครับณปัจจุบันราคาต่อรองเปิดมาให้แมนซิตี้ต่อเซบีย่านะครับลูกครึ่งจ่ายที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าสอง สูงต่ำเก้าสิบนาทีกำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า จ่ายที่ ศูนย์จุดแปดหก แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า จ่ายที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดแปดสี่ ครับกระแสการเล่นจากเอเชียนบุ๊กกี้ไม่มีนะครับสำหรับคู่นี้ ภาพรวมของเกมคู่นี้แล้วก็เกมที่น่าจะเกิดขึ้นครับจากข้อมูลข้างต้นหอบกันไปเตะถึงกรีซเลยนะครับแมนซิตี้เนี่ยคว้าแชมป์ลีกได้ห้าสมัยจากหกปีที่ผ่านมาแต่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยถือเป็นประวัติศาสตร์ครับเป็นปรากฏการณ์อย่างแท้จริงครับพวกเขาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เป็นครั้งแรกครับก่อนหน้านั้นพวกเขาก็ยังคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็ เอฟ เอ ครับได้ครับกลายเป็นเพียงทีมที่แปดในยุโรปครับที่คว้าทริปเปิลแชมป์ระดับทวีปได้นะครับสถาปนาตัวเองเป็นเจ้ายุโรปอย่างเต็มภาคภูมิครับส่วนเซบีย่าเนี่ยมีฤดูกาลที่เลวร้ายที่สุดในลาลีกานับตั้งแต่ฤดูกาลสองพัน สองพันหนึ่งถึงสองพันสองนะครับเมื่อจบอันดับที่สิบสองครับมีช่วงหนึ่งเนี่ยเซบีย่าอยู่ในโซนแดงหนีตกชั้นด้วยซ้ำสำหรับฤดูกาลก่อนครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ขยับขึ้นมาพร้อมกับการคำเป้าเจอนะครับแต่ในทางกลับกันครับในยูฟ่ายูโรปาลีกเนี่ยเซบีย่าโดดเด่นจริงๆนะครับก็เป็นยูโรปาเซบีย่าลีกนะครับถูกล้อกันว่าถ้วยนี้เนี่ยมันถูกสร้างมาให้เซบีย่าโดยเฉพาะเลยนะครับโดยคว้าแชมป์สมัยที่เจ็ดได้นะครับเป็นรักแท้เลยนะครับสำหรับถ้วยนี้ของเซบีย่า ถึงเวลาฟันธงการเดิมพันครับหน้าตาต่อรองปัจจุบันขอให้แนวทางไปถล่มเว็บดังนี้ครับคุณนี่ลุงจ่มขอให้ ดอกจันครับต่อแมนซิตี้ลูกครึ่ง แมนซิตี้เริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างไม่ดีนักนะครับหลังจากที่แพ้ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับแพ้จุดโทษอาร์เซนอลไปนะครับแต่ก็กลับมาด้วยการเปิดหัวในพรีเมียร์ลีกครับชนะเบอร์ลี่ศูนย์ประตูต่อสามรูปเกมแบบ one way เลยนะครับแมนซิตี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าสม่ำเสมอมากครับมีอัตราชนะที่น่าเหลือเชื่อนะครับถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ฤดูกาลนี้เนี่ยปล่อยตัวเก่าออกไปแต่ก็เสริมมาด้วยผู้เล่นที่ดูแข็งแกร่งไม่ด้อยกว่าเดิมนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยเซบีย่าครับทำผลงานได้แย่มากในลาลิก้าในลาลิก้าเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับเก็บได้เพียง สี่สิบเก้า แต้มจาก สามสิบแปด นัดครับโดยมีผลต่างประตูได้เสียเนี่ยติดลบอีกต่างหากครับยิงได้น้อยกว่าน้อยกว่ายิงน้อยกว่าเสียนะครับแล้วก็ยังเริ่มต้นลีกได้ไม่สวยอีกต่างหากครับแพ้คาบ้านต่อบาเลนเซียไปหนึ่งประตูต่อสอง Head to Head การเจอกันเนี่ยแมนซิตี้ชนะรวดทั้งสี่นัดอีกต่างหากนะครับยิ่งกว่านั้นสามนัดนะครับจบลงด้วยผลต่างประตูนะครับอย่างน้อยสองประตูด้วยด้วยฟอร์มที่มันต่างกันขนาดนี้นะครับความมั่นใจมันต่างกันผลงานล่าสุดก็ต่างกันครับแมนซิตี้ชนะแน่รอยิงห่างลูกที่สองเท่านั้นครับผลรวมประตูสูงต่ำเก้าสิบนาทีครับลุงจ่มให้ไปที่สกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า ราคาเต็งให้แมนซิตี้ต้องยิงห่างสองลูกนะครับถึงจะได้ตังค์นะครับแล้วถ้าเกิดนำไปสองลูกเนี่ยเราก็ไม่ค่อยเห็นแมนซิตี้มันผ่อนเกมนะครับขณะเดียวกันเซบีย่าน่าจะเริ่มสติสั่นๆอยากกลับไปเตะแก้ตัวในเกมลีกมากกว่านะครับคือมันถ้วยนี่มันถ้วย ที่จะว่าสำคัญก็สำคัญแต่ไม่สำคัญก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยครับเออคงมาเตะเอามันมากกว่าขณะที่แมนซิตี้เนี่ยอยากได้ถ้วยนี้ไปแก้หน้าคอมมูนิตี้ชิลด์ที่แพ้มานะครับแรงจูงใจลุงมองว่าแมนซิตี้มีมากกว่าแต่ที่สำคัญนะครับอ่าก็เกมที่มันไม่ซีเรียสแบบนี้นะลุงคิดว่าเกมมันน่าจะเปิดหน่อยๆนะครับอ่าคิดว่าไปทางสกอร์สูงดีกว่าสกอร์ที่คาดคิดว่าแมนซิตี้เนี่ยชนะสามประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่หนึ่งลูกครับลุงว่าน่าสนนะครับรอ rate ต่ำแล้วค่อยกดคู่นี้ครับส่วนตัวให้ดอกจันต่อแมนซิตี้ครับลูกครึ่ง ส่วนอีกสองทีมที่ลุงจ่มขอฝากไว้เป็นแนวทางเอาไว้ต่อสเต็ปก็ดีหรือว่าจะตีเดี่ยวก็สวยครับไปกันที่บอลโลกหญิงรอบรองชนะเลิศครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเจ้าภาพร่วมออสเตรเลียหญิงครับจะเจอกับอังกฤษคู่นี้เตะกันเวลาห้าโมงเย็นครับเตะกันเร็วนะครับภาพรวมนะครับออสเตรเลียเจ้าภาพร่วมนะครับก็เป็นแชมป์ในกลุ่ม บี สามนัดชนะสองนะครับแพ้หนึ่งยิงได้เจ็ดเสียสามเก็บได้หกแต้มครับส่วนอังกฤษก็ในรอบแบ่งกลุ่มอยู่กลุ่ม ดี ครับเป็นแชมป์ของกลุ่ม ดี สามนัดชนะทั้งสามนัดเลยนะครับยิงได้แปดเสียหนึ่งครับเก็บได้เก้าคะแนนเต็ม ออสเตรเลียนะครับเกมนัดล่าสุดของออสเตรเลียเนี่ยก็เป็นเกมที่เจอกับฝรั่งเศสในรอบแปดทีมสุดท้ายครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ ในเวลาเก้าสิบนาทีก่อนที่จะต่อเวลาแล้วก็จบลงด้วยการยิงจุดโทษออสเตรเลียแม่นกว่าครับชนะมาได้ครับสิบเกมหลังสุดในเวลาเก้าสิบนาทีเนี่ยก็ชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้สองครับชนะออสอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีสี่จากสิบเกมส่วนอังกฤษครับเกมนัดล่าสุดรอบแปดทีมก็เจอกับโคลัมเบียครับก็ชนะสองประตูต่อหนึ่ง สิบเกมหลังสุดชนะห้าเสมอสี่แพ้หนึ่งชนะออสอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีสามจากสิบเกมการเจอกันครั้งล่าสุดของคู่นี้เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเป็นเกมอุ่นเครื่องครับออสเตรเลียชนะอังกฤษได้ศูนย์ประตูต่อสองคู่นี้ห้าครั้งหลังสุดที่เจอกันครับอังกฤษชนะสองออสเตรเลียชนะสองเสมอกันหนึ่งครั้งสูสีมากครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้ครับเจ้าภาพร่วมนะครับเจ้าบ้านด้วยนะครับออสซี่เคยไปได้ไกลสุดถึงรอบแปดทีมนะครับในฟุตบอลโลกหญิงครั้งนี้เนี่ยด้วยแรงใจแรงเชียร์ครับสาวๆออสซี่ทำผลงานได้สุดยอดครับทะลุมาถึงรอบรองชนะเลิศนะครับก็หลังจากที่ดวลจุดโทษกับฝรั่งเศสครับชนิดลากยาวยิงกันเกือบครบทั้งทีมนะครับส่วนอังกฤษเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์โลกในปีนี้ครับหลังจากที่เมื่อปีก่อนน่ะเป็นแชมป์ยุโรปของบอลยุโรปหญิงมานะครับซึ่งถ้าทำได้เนี่ยจะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกหญิงครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของอังกฤษครับอังกฤษเนี่ยผลงานดีชนะทั้งห้านัดเลยนะครับหนึ่งในนั้นคือการชนะดวลจุดโทษนะครับแล้วก็รอบก่อนรองชนะเลิศเนี่ยก็ชนะโคลอมเบียมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับเข้ารอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลกหญิงเป็นครั้งที่สามติดต่อกันครับ ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติแล้วคู่นี้ลุงจ่มให้ รองออสเตรเลียหญิงครับปปเสมอครบครึ่ง ทั้งสองทีมเนี่ยต่างมีเดิมพันที่สูงครับโดยอังกฤษเนี่ยหวังจะเป็นแชมป์ครั้งแรกครับเจ้าภาพออสซี่เนี่ยมาถึงตรงนี้ก็หวังแล้วเช่นกันนะครับก็ นอกจากจะหวังแชมป์แล้วเนี่ยยังมีแรงใจแรงเชียร์หนุนหลังอย่างเต็มเปี่ยมอีกต่างหากนะครับทั้งสองประเทศเนี่ยออสเตรเลียกับอังกฤษเนี่ยมีประวัติศาสตร์ด้านกีฬาที่ระดับเดือดเดือดมายาวนานครับการเจอกันทั้งสองประเทศไม่ว่าจะเป็นกีฬาใดๆครับก็จะเดือดเสมอครับไม่ว่าจะเป็นคริกเก็ตรักบี้เรือพายครับหรือว่าอะไรก็ตามก็แน่นอนครับฟุตบอลก็ไม่เว้นหรือแม้แต่ฟุตบอลหญิงก็ไม่เว้นเช่นกันนะครับเกมนี้อังกฤษน่ะด้วยฟอร์มที่สวยแล้วก็ตำแหน่งแชมป์ยูโรมานะครับก็เป็นต่ออย่างแน่นอนครับแต่นี่คือออสเตรเลียนะครับเจ้าภาพครับการเจอกันห้าครั้งก็อย่างที่บอกไปครับแพ้ชนะกันคนละสองแล้วก็เสมอกันหนึ่งครั้งค่อนข้างสูสีนะครับลุงว่าเกมเนี่ยสำคัญมากๆแบบนี้เนี่ยเจ้าภาพน่าลุ้นไปมากกว่านะครับเผลอๆเนี่ยจะลากยาวถึงช่วงต่อเวลาอีกหนึ่งครั้งยิงจุดโทษอีกนะครับกัดฟันวัดใจรองเจ้าภาพไปดีกว่านะครับ สูงต่ำในเวลา เก้าสิบ นาทีครับลุงจ่มให้ไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำครับสองลูกชอบที่ดอกจันสกอร์ต่ำสองลูกครับเกมสำคัญความกดดันย่อมตามมาครับทั้งคู่เนี่ยเล่นกันด้วยความระมัดระวังแน่นอนครับที่สำคัญเนี่ยเกมรับของทั้งสองทีมค่อนข้างดีครับออสเตรเลียหญิงนะครับเสียเพียงสามประตูในห้านัดที่ผ่านมาครับแล้วก็จบสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า นะครับในสองเกมก่อนหน้านี้ส่วนอังกฤษครับเสียน้อยกว่าอีกนะครับเพียงเสียเพียงแค่สองประตูจากบอลโลกห้านัดแล้วก็ head to head การเจอกันนะครับของคู่นี้เนี่ยต่ำกว่า สองจุดห้า นะครับในสามเกมหลังสุดลูกเดียวเนี่ยลุงมองว่าน่าจะตัดสินผลแพ้ชนะเกมนี้ได้เลยครับไปทางสกอร์ต่ำโลด สกอร์ที่คาดครับคิดว่าคู่นี้น่าจะเสมอกันในเวลา ศูนย์ศูนย์ ครับแล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลุงว่าไม่น่าสนครับไม่รู้จะยิงกันตอนไหนนะครับสูสีกันมากคู่นี้ส่วนตัวเน้นไปทางดอกจันสกอร์ต่ำสองลูกส่วนคู่สุดท้ายที่เอามาฝากกันนะครับในค่ำคืนนี้เป็นเกมคาราบาวลีกครับเป็นการเจอกันระหว่าง คิว พี อาร์ Queen's Park Rangers ครับจะเปิดบ้านเจอกับ Norwich City คู่นี้เตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับ ภาพรวมนะครับทั้งสองทีมเนี่ยเป็นทีมจากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพครับเตะกันมาแล้วสองนัด คิว พี อาร์ ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับเก็บได้สามแต้มปัจจุบันอันดับที่สิบหกครับส่วนนอริชชนะหนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งครับมีอยู่สี่แต้มอันดับที่ห้าเกมนัดล่าสุดของเจ้าบ้านครับ คิว พี อาร์ บุกไปชนะคาร์ดิฟหนึ่งประตูต่อสองครับสิบเกมหลังสุดชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้สี่ชนะออสอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีสี่จากสิบเกมส่วนทีมเยือนครับนอริชเกมนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันครับสกอร์มโหฬารสี่ประตูต่อสี่ครับอย่างมันเลยครับสิบเกมหลังสุดชนะห้าเสมอสี่แพ้หนึ่งชนะออสอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีสามจากสิบเกมการเจอกันของคู่นี้ครับเป็นการเจอกันครั้งล่าสุดที่บ้านของ คิว พี อาร์ ในเกมแชมเปี้ยนชิพนะครับก็เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สิบเกมหลังสุดที่คู่นี้เจอกันครับ คิว พี อาร์ ชนะไปสองนอริชชนะไปห้าเสมอกันสามเป็นนอริชทำได้ดีกว่าครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้ครับเริ่มกันเร็วนะครับสลับคาราบาวตอนนี้ได้หกสิบสี่ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ Queen's Park Rangers ครับนี่เป็นฤดูกาลที่เก้าติดต่อกันในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพครับซึ่งพวกเขาเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มล่างนะครับกลางค่อนไปทางล่างของตารางลีกฤดูกาลที่แล้วเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับก็จบอันดับที่ยี่สิบโดยมีห้าสิบคะแนนจากสี่สิบหกนัดห่างจากโซนตกชั้นเพียงหกคะแนนครับส่วนนอริชครับนกน้อยครับบินไปบินมาระหว่างพรีเมียร์ลีกกับลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับอย่างต่อเนื่องในช่วงสิบปีที่ผ่านมาขึ้นขึ้นลงลงนะครับแต่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยพวกเขาจบกลางตารางอันดับที่สิบสามครับมีอยู่หกสิบสองคะแนนห่างจากพวกลุ้นเพย์ออฟเลื่อนชั้นถึงเจ็ดคะแนนนะครับเจอกันตอนนี้เนี่ยนอริชดูดีกว่าครับแต่ว่ามาเยือนครับเลยทำให้ให้เกมนี้เนี่ยดูน่าสนใจดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติครับคู่นี้ลุงจ่มให้ ต่อนอริชครับปอปอเสมอครบครึ่ง ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยควีนส์ปาร์คเป็นหนึ่งในทีมที่เกมรับแย่นะครับอ่าโดยแย่เป็นอันดับที่สองของลีกด้วยซ้ำนะครับเสียเจ็ดสิบเอ็ดประตูจากสี่สิบหกนัดนะครับหรือประมาณ หนึ่งจุดห้า ประตูต่อเกมครับฤดูกาลนี้เนี่ยยังไม่ฟื้นโดนห้าประตูจากสองเกมแรกครับส่วนนอริชครับอุ่นเครื่องได้ดีเลยทีเดียวครับโดยมีชัยชนะเหนือโอลิมเปียกอสนะครับแล้วก็ตูลูสแชมป์ของแชมป์บอลถ้วยฝรั่งเศสนะครับโดยทำได้สองประตูต่อเกมด้วยนะครับในเกมลีกสองเกมล่าสุดเนี่ยก็นอริชทำได้ถึงหกประตูนะครับในเกมเจอกับเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็ฮาวครับด้วยฟอร์มแล้วก็ความมั่นใจต่อเนื่องกันมานะครับของนอริชเนี่ยน่าจะส่งผลถึงความมั่นใจด้วยครับดังนั้นลุงขอจิ้มไปที่นอริชสลับเต็งนะครับให้ต่อไปนะครับสูงต่ำเก้าสิบนาทีลุงจ่มให้ไปที่ ดอกจันสกอร์สูง สองจุดห้า ชอบเหลี่ยมสูงนะครับสูง สองจุดห้า ครับนอกจากเกมรับที่รั่วๆแล้วนะครับ คิว พี อาร์ เนี่ยยังจบสกอร์สูง สองจุดห้า ในสองเกมแรกอีกต่างหากนะครับนอกจากนี้สี่จากหกเกมอุ่นเครื่องเนี่ยพวกเขาก็จบมากกว่านะครับ สองจุดห้า ประตูอีกด้วยส่วนนอริชครับเมื่อกี้พูดไปถึงเกมรุกแล้วนะครับเกมรุกของนอริชหวังผลได้อย่างที่บอกไปแต่ในทางกลับกันครับเกมรับยังทำได้ไม่ดีไม่ดีนักนะครับเสียห้าประตูในสองนัดของในสองนัดแรกของลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับนอริชเนี่ยมีสถิติประตูต่อเกมนะครับในสองนัดแรกเนี่ยสูงถึง ห้าจุดห้า ประตูต่อเกมนะครับดังนั้นเนี่ยก็มองว่าเราน่าจะได้เห็นมากกว่าสองประตูขึ้นไปนะครับไปทางสกอร์สูงครับสกอร์ที่คาดคิดว่านอริชบุกมาชนะได้หนึ่งประตูต่อสองสูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่หนึ่งลูกลุงว่าน่าสนนะครับรอ rate ต่ำค่อยกดคู่นี้ครับส่วนตัวเน้นไปที่สกอร์สูง สองจุดห้า สรุปทั้งสามทีมที่ลุงจ่มสี่สามสามให้เอาไปถล่มเวียนวันนี้ครับ ไลน์ เอส ไอ เอ็ม เอ็ม สี่สี่ ใจดีให้ฟรีทั้งสามตัวครับคู่แรกครับให้ต่อแมนซิตี้ครับลูกครึ่งแล้วก็ดอกจันครับต่อแมนซิตี้ลูกครึ่งนะครับแล้วก็ไปที่สกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า ส่วนคู่ต่อมาครับให้รองเจ้าภาพร่วมครับออสเตรเลียหญิงนะครับไปที่ปปเสมอครบครึ่งแล้วก็เน้นไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำสองลูกแล้วก็คู่สุดท้ายครับต่อนอริชปปเสมอครบครึ่งแล้วก็ไปที่ดอกจันสกอร์สูง สองจุดห้า เน้นเหลี่ยมไหนให้ดูที่ดอกจันครับ ทั้งหมดก็เป็นทีมที่ชอบของวันนี้ครับถ้าชอบเหมือนกันก็เชียร์ด้วยกันแล้วก็อย่าลืมครับ add ไลน์มา ไลน์ เอส ไอ เอ็ม เอ็ม สี่สี่ จัดให้จบครบวงจรทั้งลุ้นทั้งเชียร์ทั้งทรรศนะทีเด็ดที่นี่ที่เดียวแล้วก็มีเกมทายสเต็ปสามครับแจกเครดิตทุกวันเลยนะครับลิงก์ข้างล่างอย่าลืมกดนะครับทุกบ่ายสองครับมาเจอกันฝากกดติดตามด้วยขอให้ได้โชคดีครับใครกดไลค์ใครเม้นใครแชร์ขอให้เฮงๆกว่าเดิมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ